ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรก็จะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นโฉนดสี่ใบนะครับ ต้องการที่จะแบ่งด้วยนะครับก็คือแปลงละสิบไร่นะครับสามแปลงนะครับก็ตั้งแต่ ติดกับเพื่อนบ้านนู่นนะครับยาวมาอีกด้านหนึ่งก็คือ ไปติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นเลยนะครับ นู่นนะครับตรงโค้งนู่นเลยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่สองร้อยกว่าเมตรนะครับ ทางเฮียเจ้าของนะครับหรือทางคุณพี่เจ้าของนะครับทำไว้ นะครับแปลงละสิบไร่สามแปลงนะครับแปลงที่สี่ เจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบ เจ็ดไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ นะครับแปลงที่สี่เจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบสี่ตารางวานะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองสำอางนะครับตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ นะครับเข้าออกได้สองสามทางเลยทีเดียวนะครับที่ดินจะติดถนนลาดยางไฟฟ้าน้ำประปามีเรียบร้อย แปลงที่หนึ่งนะครับติดกับเพื่อนบ้านนะครับติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับแล้วก็ อ่ายาวมานะครับแปลงนี้ก็สิบไร่นะครับ แปลงที่สองนะครับก็คือด้านหน้าของบัตรตรงนี้ก็สิบไร่เช่นกัน นะครับแปลงที่สามก็ติดกันไปอีกนะครับสิบไร่แล้วแปลงสุดท้าย นู้นเลยนะครับแปลงสุดท้ายที่ติดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แปลงนู้นเจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบสี่ตารางวา ห้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ เจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ เดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินชมพื้นที่นะครับ ปัจจุบันตอนนี้ที่ได้ปลูก ยูคาไว้นะครับก็ประมาณ สามปีแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แปลงละสิบไร่สิบไร่นะครับแล้วก็แปลงสุดท้ายเนี่ยเจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ นี่นะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับทั้งทั้งสี่แปลงนะครับ เราจะเอาสิบไร่ก็ได้นะครับหรือยี่สิบไร่ก็ได้นะครับ หรือจะเอาเจ็ดไร่ก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับโฉนดมีการแบ่งแยกเรียบร้อยนะครับเป็นโฉนด ทั้งหมดมีอยู่สี่แปลงนะครับ หรือจะเอายกแปลงเลยก็ได้นะครับสามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ยกทั้งสี่แปลงเลยก็ได้นะครับ ทางเฮียเจ้าของต้องการจะขายนะครับทางคุณพี่เจ้าของต้องการจะขาย นะครับ ที่ดินจะติดถนนลาดยางนะครับหน้ากว้าง อ่ารวมๆแล้วนะครับน่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อย กว่าเมตรนะครับตั้งแต่ติดกับ อ่าบ้านคลองสำอางนะครับ นี่นะครับบ้านคลองสำอางนะครับบ้านคลองสำอางใต้ นะครับ ถ้าเราไปนี่นะครับเราจะไปออกบ้านท่าช้างนะครับแล้วก็ออกถนนสุวรรณศรสามสิบสามนะครับเข้าออกได้สองทางนะครับ ถ้าจากตรงนี้ตรงไปเลยนะครับไปออกถนนสุวรรณศร สามสิบสามเนี่ยนะครับระยะทางแปดกิโลเท่านั้น นะครับถ้าเราวิ่งออกไปอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเลี้ยวไปออกตรงสี่แยกบ้านแจ้งนะครับระยะระยะทางอยู่ที่หกกิโลครึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ทางเฮียขายพร้อมต้นยูคาไปเลยนะครับแต่ละแปลงนะครับจะเอาสิบไร่ก็ได้นะครับ หรือจะยกแปลงเลยก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับมีน้ำประปาเรียบร้อยไฟฟ้า มีเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ขอบเขตแปลงที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ หัวมุมนู้นนะครับยาวมาถึงหลักแดงตรงนี้ นะครับมีหลักหมุดหลักเขต นี่นะครับมีหลักแดงอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ จะมองเห็นหลักแดง นะครับ หน้าแปลงแต่ละแปลงนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก อ่า แปดสิบเมตร นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับจากหลักนี้นะครับ ยาวไปถึงริมนู้นเลยนะครับก็ประมาณสักแปดสิบเมตรได้นะครับ แล้วก็จากแปลงที่สองก็จากหลักแดงตรงนี้นะครับ ยาวไปหาหลักแดงอีกต้นหนึ่ง นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าเกือบเกือบแปดสิบเมตรนะครับแต่ละแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองสำอางใต้นะครับ ตำบลสารารำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นะครับเป็นโฉนดสี่แปลงสี่ใบนะครับ แบ่งแยกเรียบร้อย นะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับแจ้งมาว่าจะเอา สิบไร่ก็ได้นะครับยี่สิบไร่ก็ได้หรือยกแปลงก็ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมนะครับที่ดิน แปลงนี้นะครับบ้านคลองสำอางใต้นะครับถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ภายในแปลงก็จะภายรอบๆแปลงจะมีเพื่อนบ้านนะครับเต็มไปหมดเลย นะครับนู่นนะครับที่มองเห็น นะครับ เข้าออกได้สองทางนะครับถ้าออกไปถนนสุวรรณศร หรือเราจะออกไปด้านนี้นะครับก็จะวิ่งออกไป ผ่านบ้านคลองสำอางใต้ไปนะครับก็จะเป็น อ่าไปประมาณสักสองกิโลนะครับก็จะเป็นสี่แยก นะครับถ้าเลี้ยวขวา ลงไปก็จะออกวังตะเคียนนะครับ ออกถนน สองพันหก แล้วก็ออกถนนสามห้าเก้าได้นะครับ จากตรงนี้ไปสามห้าเก้าก็ระยะทางก็ประมาณ อ่าประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลเท่านั้น นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาจากรังสิต นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับถ้ามาโซนสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโล หาดบางแสนชลบุรีนะครับถ้าท่านเดินทางมา โซนหาดบางแสนชลบุรีนะครับก็ระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลเท่านั้น ถ้ามาเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทางก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับ นี่นะครับหลักแปลงที่สองก็จะถึงตรงนี้ นะครับนี่เลยที่มองเห็นเนี่ยนะครับ และแปลงที่สามก็จะไปนู่นอีกนะครับ นะครับแล้วก็แปลงสุดท้ายแปลงที่สี่ก็คือนู่นเลยติดที่ถมไว้ นู่นนะครับคนละฝั่งถนน กับร้านก๋วยเตี๋ยวเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับทางเฮียเจ้าของนะครับหรือทางคุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาขายไว้ นะครับ ราคายังต่อรองได้นะครับราคา เปิดไว้อยู่ที่ไร่ละสามแสนเจ็ด นะครับราคานี้เฮียแกบอกว่าต่อรองได้นะครับ น่าจะขายพร้อมต้นยูคากันไปเลยนะครับประมาณนั้น นะครับน่าจะขายพร้อมต้นยูคา นะครับราคาไร่ละสามแสนเจ็ดยังต่อรองกันได้นะครับคุยกับทางเฮียเจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับที่ดินติดถนนลาดยางยาวๆอย่างนี้ นะครับ ระดับก็ด้านหัวมุมด้านนู้นนะครับด้านฝั่ง ทิศเหนือกับทิศตะวันออกนู้นนะครับด้านนู้นจะเกือบเสมอถนน นะครับแล้วก็จะมา ประมาณแปลงที่ เนี่ยแปลงเนี้ยนะครับแปลงที่สามกับแปลงที่สองเนี่ยนะครับก็จะต่ำกว่าถนน ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนนะครับเป็นบางจุดนะครับแล้วก็ แปลงที่หนึ่งนะครับก็ ระดับก็เสมอถนนเลยนะครับ นะครับก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ นะครับเข้ามาชมได้นะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับตำแหน่งที่ดินนะครับทักไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าสองหกหกนะครับ ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าสองหกหกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องๆทุกท่านนะครับมารับชม พื้นที่จริงนะครับแล้วก็ ต่อรองกับเฮียเจ้าของได้โดยตรงนะครับหรือทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ จะเอาแปลงเจ็ดไร่ก็ได้นะครับหรือจะเอาแปลง สิบไร่ก็ได้นะครับตรงนี้ทาง เฮียเจ้าของทางคุณพี่เจ้าของนะครับยินดีที่ จะขายนะครับราคาส่วนราคานั้นต่อรอง กับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ นู่นนะครับตรงหัวมุมแปลงของเราด้านนู้นนะครับก็จะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่นะครับแล้วเขามีการถมไว้เรียอย่างอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็จะน่าจะมาสร้างบ้านนะครับตอนนี้ นะครับที่ดินก็อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน วิ่งออกไปตรงไปเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนก็ออกถนนสุวรรณศรสามสิบสามเลยนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ออกไป แปดกิโลเท่านั้นนะครับตรงไปเลยขี่ตามถนนลาดยางเส้นนี้ แปดกิโลก็ออกถนนสุวรรณศรนะครับหรือถ้าเราไปเลี้ยวออกสี่แยกบ้านแก้งเราก็เลี้ยวขวาไป วิ่งออกไปหกกิโลครึ่งนะครับจากแปลงออกไป นะครับก็จะถึงจะถึงถนนสุวรรณศร สามสิบสามตรงสี่แยกสี่แยกไฟแดงบ้านแก้งนะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับทางคุณพี่เจ้าของต้องการจะขายนะครับ ความลึกเข้าไปนะครับก็ไปถึงที่มองเห็นนะครับนั่นน่ะนะครับ แล้วด้านหลังก็ตัดตรงไปสวนสวนตรงนั้นก็เป็นสวนขนุนสวนทุเรียนนะครับอยู่ด้านหลังแปลงนะครับเป็นของอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่อยากจะมานำเสนอรีวิวให้ท่านได้รับชมนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองสำอางใต้นะครับตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ นะครับในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดิน สามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน ห้าสิบเจ็ดตารางวานะครับตั้งอยู่บ้านคลองสำอางใต้นะครับตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ขอฝากคุณคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ